ซี อี ไบโพล่าแน่เออนี่มาครับ เราจะเข้าเรื่อง serious ขึ้นไปก็คือ ซี อี ก็คือ Oh my gosh คือหนูรู้ หนูเดาแล้วว่ามันน่าจะมาแบบเวลามัน เวลามันควรสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันมาจริงๆอะ ความรู้สึกมันแบบ ความรู้สึกเหมือนเครียดมากเลยอะ เอ้ยยังไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันจะมีความแบบ เครียดกว่าที่คิด เครียดกว่าที่หนูคิด เหมือนถึงตัวหนูเอง แบบว่า เอ้ย เราจะยังไงดี เราจะอะไรอย่างเงี้ย กว่าที่หนูคิด คือตอนแรกที่หนูเคยคิดว่าถ้าเขาประกาศ จี อี มาด้วยความเป็นปีแรกอะ หนูน่า หนูน่าจะแบบปล่อยจอย เพราะว่าเป็นปีแรกใช่ไหม แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆ หนูคิดว่าทุกคนเป็นอะ แบบถึงเวลาจริงๆแล้วมันมี แล้วยิ่งแบบรอบปีนี้กติกาเขามีแบบว่า กติกาเขามี feel แบบว่า เลือกซิงเกิลต่อไปของ ซี จี เอ็ม ก็ บี เอ็น เค เลยก็เลยแบบ เออ มาดู มาดูความวงอะไรอย่างงี้ จำนวนน้อยลงด้วยโอ้ใช่ สิ่งที่ สิ่งที่ สิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันแบบทำให้ พวกเราทุกคนน่าจะเครียดเพราะว่าจำนวนเซเบอร์สึด้วยอะไรเงี้ย กดดันเพราะเราควบคุมอะไรไม่ได้ อืม มันเลยเป็น feel แบบนั้น จี อี อะเพิ่งเครียด เออ หนูจะพยายาม หนูจะพยายามจอย จอยจอย เพราะว่า เป็นปีแรกของเรา เราโอเค เรา เรามีเวลาอยู่อย่างเงี้ย อืมแต่ว่าหนูลงอยู่แล้วนะทุกคน ใช่ หนูคิดว่าหนูน่าจะลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม แล้วก็ อุ๊ย เออ แล้วก็พอเขาแบบ เปลี่ยนจำนวนเซมบัสึมันทำให้เลขแรกที่หนูเคยเล่าให้ทุกคนฟังว่า ถ้า จี อี มาหนูจะเขียนเลขเนี้ยของหนูอะ มันจะต้องปรับเปลี่ยนกันแล้วแหละ <laughs> คือตอนแรก คือตอนแรกหนูมีเลขในใจอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่า พอเขาเปลี่ยนจำนวนเซมอะ หนูก็เลยจะต้องไปแบบไปคิดเรื่อง เรื่องเลขไหมว่าจะเขียนเลขอะไรดีอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูไม่ได้เครียดแบบว่าต้องได้ต้องได้ขนาดนั้นนะทุกคน สิ่งที่เครียดคือมันไม่ได้เครียดตัวเองอะ ไม่รู้ทำไม จี อี หนูรู้สึกว่าหนูเครียดด้วยความ เครียดความลุ้นอะ เครียดแบบ ปีนี้เราก็อยากให้ ทุกคนแหละ อืม ปีนี้ก็อยากให้เขาฝั่งเราได้สิอะไรเงี้ย มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้เครียดตัวหนูเองขนาดนั้นอะไรเงี้ย หนูอยากให้ หนูอยากให้หนูไม่เครียดมาก เป็น feel เซอร์ไพรส์ลุ้นๆ ปีนี้ ใครจำนะ ญาติหนูเขาหนูอยู่บ้านที่กรุงเทพ สิบเจ็ดเหรอ อืม แฟนๆเครียด โอ้ หนูก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดด้วย บรรยากาศรอบตัวมันจะพาเครียด อืม หนูว่ามันน่าจะเป็น feel แบบว่า เออ มันเป็นปีแรกหนูก็อยากรู้เหมือนกันหนูจะรู้สึกยังไงกับ จี อี อืม แบบถ้าเข้า จี อี จริงๆแล้วหนูจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ที่เครียดที่สุดก็คือ เพลง ใช่ใช่ เพลง คอนเซปต์โปสเตอร์หนูแอบมีแบบว่าในใจไว้แล้วแต่ว่าทุกคนรอดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เครียดที่สุดก็คือ ก็คือเพลงใช่ ปล่อยแฟนคลับเครียดแทน หนูไม่อยากให้ทุกคนเครียดอะ <laughs> แต่ว่าเออหนูเข้าใจใช่ เอาที่ทุกคน จี อี หนูถึงหนูจะมีเลขที่ ที่หนู ที่หนูโอเคคาดหวัง แต่ว่าไม่ไม่คาดหวังขนาดนั้นด้วยความเป็นปีแรกทุกคน มันก็จะมีเลขที่แบบ เอ้ยถ้าเราได้เลขนี้ก็น่าจะดีอะไรเงี้ยเป็น feel แบบนั้น แต่ว่า แต่ว่า หนูไม่อยากให้ทุกคน หนูไม่อยากให้ทุกคนไม่มีความสุขเข้าใจใช่ไหมหนูใช่ไหม <laughs> หนูอยากให้ทุกคนเข้า จี อี แบบ แบบที่ทุกคนโอเค ที่สุด ใช่ เพราะฉะนั้น สบายๆนะคะได้อยู่ หนูไม่อยากให้ทุกคนไม่มีความสุข แฟนคลับไม่เครียดจริงๆ <laughs> อย่าอีฟ <laughs> อันนี้เขาเรียกมือนี้ใช่ไหม เหลือสี่สิบสองคนหนูเสียดายเพราะหนูอ่ะ หนูอินกับเลขสี่สิบแปดเฉยๆหนูอยากให้มันบวกกันได้สี่สิบแปดคนอะ <laughs> เสียดายนิดนึง นะครับ ตอนเนี้ยสิ่งที่เครียดสำหรับพวกหนูก็คือ เพลง โอ้ my god เพลงยากมาก เลือกเพลงยากมากทุกคน สี่สิบแปด มีเพลงเป็นพัน ผม ผม จะฟังยังไงให้หมด เขาเขาบอกเขาบอกจำเขาบอกกำหนดเวลาส่งใบสมัครแล้วใช่ไหม กับทุกคน น่าจะ วันที่สิบห้าไหมนะ จริงๆต้องทำสี่เพลงจะได้มีสี่สิบแปดอันดับเหมือนเดิม